โซนสุดท้ายแล้ว Tomorrowland ข้ามสะพานนี้ ก็จะถึง นี่ สีพื้น Tomorrowland เป็นสีน้ำเงิน ง่ายดีนะ เปลี่ยนโซนเปลี่ยนสีที่นี่ ถึงแล้ว Tomorrowland รู้ไหมคนมาโซน Tomorrowland เขามาทำอะไรกัน เขามากิน Little Green Men กัน ตามหากันดีกว่า เครื่องเล่นจุดขายของ Tomorrowland นี่ก็คงไม่พ้น Space Mountain ขึ้นชื่อเลย ใครมาต้องเล่น ยกเว้นกู กูไม่เล่น แล้วเหมือนจะมี Stitch กับ Buzz Lightyear ด้วยนะ และอีกอันหนึ่งอะไรวะ ดังๆ อ๋อ Monster Inc ไง Monster Inc เนี่ยกะจะเล่น เดี๋ยวหา Monster Inc ก่อน อุ้ย ตรงนี้มีร้านอาหารใหญ่มาก Tomorrowland Terrace เฮ้ย อันนี้รถบัมเบแม็กว่ะ เฮ้ย ของเล่นใหม่แน่เลย รถบัมเบแม็ก The Happy Life with Baymax เหมือนมันมีรางนะ มันน่าจะหมุนไปตามราง เฮ้ย เป็นเล่น คนเล่นเยอะเนี่ย โห แถวอยู่ตรงนู้น คนอย่างเยอะ Happy Life Baymax เล่นให้ดูหน่อยสิเร็ว อยากเห็น เล่นเร็ว เร็ว เล่นเร็ว ยังอีก เขารออะไรกัน แม่งกูจะไม่รอแล้วนะ เฮ้ย มาแล้ว ไปละค่ะ ลุย เฮ้ย ไอ เขากรีดอะไรอ่ะ ไปแล้ว เขาเล่นไปด้วยเต้นไปด้วยด้วยวะ ดูเวลา Monster Inc แป๊บกี่นาที ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆไป นี่ Happy Ride with Baymax ค่ะ ต่อแถวตรงนี้ Baymax Tomorrowland ตกแต่งเป็นธีมอนาคตที่แท้จริง Tomorrowland นี่ ใช้ได้ใช้ได้ ประมาณ20นาที งั้นเดี๋ยวถ่ายให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่น ทำเพื่อทุกคนก่อน โอ้โหดู Space Mountain Space Mountain 50นาทีครับผม นี่อยู่นี่50นาที ดีนะเราไม่มีปัญญาเล่น เราอ่อนไป เราไม่สามารถเล่นได้ เฮ้ยโอ้โห Buzz Lightyear Buzz Lightyear ก็หนักว่ะ Buzz Lightyear อยู่ตรงนี้ ตรงข้ามกัน ข้างๆเป็น ขายของที่ระลึก Treasure Treasure อะไรอะ Treasure Comet Treasure Comet ขายของที่ระลึก นี่ Buzz Lightyear อยู่นี่ Buzz Lightyear Astro Blaster อันนี้ไม่เคยเล่นว่ะครึ่งชั่วโมง แต่ก็น่าสนใจนะคนเยอะมากเลย คนเยอะแต่ครึ่งชั่วโมงแสดงว่าไหลเร็ว ต้องไปดูรีวิวก่อนไม่ใช่เข้าไปแล้วโหดนี่ชิบหายเลย แต่ที่ตั้งใจมาเล่นวันนี้คือ Monster Inc เว้ย เดี๋ยวไปดู Monster Inc ข้างหน้าก่อน เผื่อคนน้อยก็คือ เข้าไปใส่เลย ตอนเย็นแล้วก็ คนก็เริ่มแบบเบาตาลงนะ หรือว่าเขาไปดักรอดู พาเลทก็ไม่รู้ Showbase อันนี้ที่เรากดจองแล้วไม่ได้เศร้า โหกำลังเล่นเลยอะ เห็นจากไกลๆว่าเขากำลังเล่น แต่เรากดจองไม่ได้ เป็นเศร้า คลับเมาส์ เหมือนเป็นแนวเต้นๆว่ะ ไปดีกว่าเห็นแล้วมันช้ำใจกดไม่ได้ วันนี้กด3โชว์ไม่ได้สักโชว์เลย แล้วพอจะยอมจ่ายตังค์แม่งเต็ม โอ้โห นี่ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร แบบใหญ่ยักษ์ โซนนี้ร้านอาหารโคตรใหญ่อะ ขายอะไรอะ พิซซ่า พิซซ่ามื้อเย็นก็น่าสนใจนะ ดูเมนูสิ ไก่มะเขือเทศ ซาลามี่ นี่ เราต้องมากินอันนี้ มันเป็นแลนด์มาร์ค มันเป็นแลนด์มาร์คยิ่งกว่าสถานที่อีก Little Green Men ต้องกิน ครับผม โอ้โซนแห่งอนาคต เฮ้ย นั่น Monsters Inc เหรอ ชิบหาย Monsters Inc คนโคตรเยอะ ดู ข้างหน้า Monsters Inc คนโคตรเยอะเลย แย่แล้ว Star Tours Star Tours 5 นาทีเอง แต่จำได้ว่า Star Tours นี่เคยเล่นแล้ว มันจะโหดๆนิดนึง น่าจะใช่นะ Star Tours ที่ R2 เป็นคนขับยานอะ จำได้ว่ามันโหดอะ แต่ถ้าเวลาเหลือก็อาจจะสักหน่อยแล้วกัน เล่นของโหดสักอย่างหนึ่ง โหดตอนเย็นไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวก็ไปนั่งพักดูพาเหรดยาวๆอยู่แล้ว ไม่ต้องทำอะไร ผมไม่ถึงขั้นอ้วกหรอกมั้ง คือจำได้ว่าเคยเล่นเว้ย เมื่อนานมากแล้ว คิดว่าน่าจะไหว ถึงแล้ว Monsters Inc. กี่นาที 40 นาทีว่ะ แต่อยากเล่นว่ะ เอาไงดี คิดไม่ตก ประเด็นคือโซนนี้ไม่ได้มีแบบจุดถ่ายรูปเยอะด้วย อ้าวเฮียเราเดินมาจนสุดแล้วว่ะ เนี่ยมันสุดแล้ว จบแล้ว เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเล่นไหม ตอนนี้ 5:05 พาเลทคือทุ่มหนึ่ง คือถ้าจะเล่น Monsters Inc. เนี่ยต้องตัดสินใจเลย แล้วก็ไปยืนรอยาวๆ มันยากเหลือเกินการตัดสินใจนี้ ไปดูของฝากก่อน ดูของฝากก่อน คุ้นๆว่ามันจะมีพวกของฝากเกี่ยวกับ Star Wars อยู่เล็กน้อยในโซนนี้ เราเป็นติ่ง R2 และเผื่อมีอะไรเกี่ยวกับ Mandalorian น่าสนใจ กระแสกำลังดี เปโดปาสคาลแต่ไปดูของฝากกัน ลุย ตัดสินใจได้แล้ว เนื่องจากเราเคยเล่นอันที่เป็น Star Wars ไปแล้ว ขับยานที่ R2 ขี่ Stitch เราก็เคยเล่นแล้ว แม้ว่า2อย่างนี้จะเป็นสิ่งที่รอแค่15นาที แต่เนื่องจากเราเคยเล่นแล้ว เราจะยอมเสียสละมัน และยอมต่อแถวเล่น Monsters Inc. แม้ว่ามันจะ40นาทีก็ตาม โอเค Monsters Inc Monsters Inc ก็ Monsters Inc ตอนนี้ 5:30 เสร็จไม่น่าเกิน 6:30 แล้วก็ไปหาจองที่นั่งสำหรับรอดูพาเหรดเย็นตอน 1 ทุ่ม น่าจะกำลังสวย จัดไป Monsters Inc และถ้า เวลามันยังเหลือแบบฟุกๆ เราจะไปกิน โมจิ Little Green Men ตามนั้นตามนี้ ไป ลุย Monsters Inc
お知らせします。フラッシュライトはマイクが照明を消した後に使えるようになります。
ブー、かくれんぼはこうやるんだよ。
บู ซัลลี่
明かりが消えたら始めるよ。
บู
おじいちゃん捕まえてやる。楽しいゲームはおしまいだ。
เฮ้ย ไม้วาซาสกิ ว่าไง ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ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 
そこに。
ต้องเอาไฟฉายฉายไปที่หมวก ให้เยอะที่สุด
絶対見つけるからね、ブー。隠れても無駄だぞ。隠れても無駄だぞ。
หมวกอยู่ไหนเราเอาไฟฉายฉายไปนี่ไงบลู
どこだい？
หมวกเต็มไปหมดเลย
声は聞こえるけど。どこだい、ブー。
ประตู บลูอยู่ทุกที่เลย
見えないぞ。
อู้
この辺にいるはず。
บู โอ้ย ร้านซูชิ หมวกอยู่ไหน หมวกอยู่ไหนหมด เฮ้ย ลูกค้าร้านซูชิเหรอ ไม่มากับแฟนเหรอ โอ้ ไม่ เว้ย
ブー、どこだい？ブー、お家に帰る時間だよ。
บูหาย
ヘルメットの次はおちびちゃんの番。
แซนดี้ทำบูหายเหรอ อุ้ย อู้ วาย
これでかくれんぼおしまい。みんなよくやったね。
ดูพลังงานหน่อยสิ
ブー、新しいヘルメットだよ。
かわいいだろ。
น่ารัก
またすぐ会おうね。
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
またおいで。髪をセットしておいてよかった。はい、チーズ。
Monsters Inc อย่างดี เขาอนุญาตให้ถ่ายก็เลย ถ่ายไปแต่น่าจะสั่นอยู่ โอ้ย ฟินว่ะ Monsters Inc แม่งดีมาก อยากให้ทุกคนได้มาจริงๆ โอเค part นี้ประมาณนี้แล้วกัน โซน Tomorrowland Tokyo Disneyland ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กด sub นะสำคัญมากอย่าลืม แล้วก็ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วมีคอนเทนต์ลงทุกวันฝากไปกดไลค์กด Follow กันด้วย ขอบคุณมากที่ติดตามกัน จนถึงคลิปนี้ เจอกัน บ๊ายบาย